กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะ เดี๋ยวเรามาสรุปแนวทางกันนะคะ มันเป็นพูดหรือยังคำเตือนเนาะพี่น้องพอดีมีข้อความเข้านะคะเรื่องธุระทางบ้านแอดมินก็หยุดคลิปแล้วก็ไปอ่านแล้วก็ลืมว่าตัวเองได้พูดหรือยังนะคะ ไม่เป็นไรนะคะเนาะ แอดมินไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ นะถ้าใครอยากเข้าบ้านนะคะอย่าลืมจิ้มกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปแนวทางกันนะคะแนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะ40หลุดนะคะ ตัววิ่งมา0 68นะคะเข้านะคะ68 20นะคะเข้าแอดมินให้เด่น2เข้า ตัวเน้นตัวชอบนะคะ24หลุดนะคะเสียดายให้เด่น2ไม่เจาะไม่เข้า20มาเด้งๆเลยนะคะ80นะคะก็หลุดไปนะคะตัววิ่งมาได้80ดูสินี่แหละผลของการเอา30มาเอา80ชอบมาคู่กัน โอ้ยตายตายตาย49นะคะหลุด26มานะคะ วันนี้ก็ได้เฮสุดซอยนะคะ เข้าสีน้อยเลยนะคะก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมนะคะ ของวันนี้ก็เลยนะคะ พี่น้อง นั่งนานเกินไปหรือเปล่าขาเป็นตะคริวแล้วพี่น้องโอ้ยเนาะ โพดโพบักโมบักแตงนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี6 4 5 0 8 2นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่3กับ8นะคะ มั่นใจเหลือเกิน3กับ8พนะพี่น้อง เอ้ยเนาะ ว่าจะเอา3กับ6นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเอา6ไปเป็นตัวกันนะคะเพราะว่าเขียนมาแบบนี้แล้วนะคะ เจาะมาแบบนี้แล้วนะคะ83นะคะอย่าลืมตาม สำหรับเด่น3นะคะก็จะมี30 31 32 34ตามทุกวันเมื่อไหร่จะปล่อยให้มานะคะ สำหรับเด่น8นะคะก็จะมี80 81 82 86นะคะ อย่าลืมตาม 89นะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะมี 64 56 20ยังจะมาอีกบ่เนาะ แล้วก็จะเป็น เนี่ยนะแอดมินดูก่อนคู่หนึ่งในคู่หนึ่ง52แล้วกันนะคะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะก็จะมี 00 33 88นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น20อย่าลืมตาม59นะคะ94แล้วก็จะเป็น30นะคะ80นี่ถ้าไม่มาก็ให้มันรู้ไปลัดหมด80 30นะคะ เนาะพี่น้องแล้วก็จะเป็น81นะคะ4คู่แล้วนะคะแล้วก็จะเป็น6556นะคะจดไว้ค้ำไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะโดยเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า